สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแหม่มก็มาทำคลิปไว้ตอบคำถามผู้ปกครองเรื่องการพูด การฝึกพูดแล้วก็ฝึก ทักษะในการกระตุ้นพัฒนาการลูกนะคะ ครูแหม่มใช้เทคนิคของ ดี เอ อาร์ Floortime นะคะ ก็ จะ เป็นการ พัฒนาเด็กอย่างเป็นองค์รวมนะคะ กระตุ้นพัฒนาการเด็กล่าช้าและเด็กพิเศษอย่างเป็นองค์รวมนะคะ คือไม่ฝึกพูดอย่างเดียว คือไม่กระตุ้นการทำงานของร่างกายอย่างเดียว ไม่ คอยดูว่าเขามีความผิดปกติอะไรในชั่วโมงนั้นอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเราจะดูทุกอย่างอย่างเป็นองค์รวม ฝึกทุกอย่าง ฝึกคิด ฝึกจินตนาการ ฝึกเอ่อ เข้าสังคม ฝึกพูดนะคะ เพราะว่าเวลาเราทำอาหารหรือเวลาที่เราจะต้องทำอะไรอะค่ะ เราไม่ได้ทำอย่างนั้นให้มาทีละอย่างนะคะ อยู่เราอยู่บนโลกใบนี้ด้วยการที่มีทุกอย่างเข้ามาพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ ก็ รายละเอียดจะเยอะหน่อยนะคะ ยี่สิบห้า ข้อค่ะ ยี่สิบห้า ข้อโปรแกรมฝึกพูดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กนะคะ เทคนิคที่ใช้คือ Floortime ข้อหนึ่งนะคะ เล่นให้สนุกนะคะ ผ่านกระบวนการคิดความต้องการของเด็กอย่างเข้มข้น เล่นตามสิ่งที่ลูกเลือกนะคะ ผู้ปกครองไม่ต้องไปสรรหาอะไรมากมายนะคะ ดูว่าเด็กชอบอะไรเล่นอะไรนะคะ เล่นกระโดดชอบกระโดดชอบตีลังกาก็ชวนลูกเล่นเรื่องนั้น ชอบลูกบอล ชอบบีบลูกบอล ชอบขว้างลูกบอล ชอบขยำกระดาษ ขว้างกระดาษ ก็เชื่อมต่อกับเด็กเรื่องนั้น เชื่อมจากสิ่งที่เขาชอบก่อนนะคะ เป็นเรื่องง่ายๆ ข้อสองค่ะ ใช้คำสั้นๆด้วยท่าทีสนุกสนานนะคะ ตื่นเต้นและเร้าใจ คือผู้ปกครองต้องมี acting มี inner จากภายในเป็นนักแสดงที่ดีนะคะ ลูกรู้สึกสนุกตลกมากก็เราก็ต้องตลกกับลูกนะคะ ถึงว่าเราจะไม่ตลกก็ตาม ตลก ตลกก็ต้อง โอ้สุดยอดเลย เชียร์ให้เต็มที่นะคะ มีอารมณ์ร่วมชัดเจนนะคะ ข้อสามค่ะ คอยกระตุ้นให้ตอบสนองกลับไปกลับมา ให้ได้รอบหลายๆรอบมากขึ้นนะคะ เช่น อ่ะ หยิบ หยิบ อ่ะ ปากกา มีสีอะไรบ้างเนี่ย ลูกก็หยิบปากกามาดู แล้วลูกก็ดู อุ๊ย ตรงนี้มันสีน้ำเงินนะ ไหนลูกชอบสีอะไรกดซิอะไรเงี้ย ให้มีการตอบสนองกันกลับไปกลับมาหลายๆครั้งนะคะ จากเรื่องง่ายๆนะคะ ไม่ซับซ้อน เอ่อ แล้วก็จะเพิ่มความซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ เราก็ต้องดูพัฒนาการของลูกเราว่าความซับซ้อนจะเพิ่มได้ขนาดไหนนะคะ แล้วก็ ข้อสี่ค่ะ เล่นกับลูกด้วยท่าทีที่สนุกสนานไม่บังคับนะคะ ไปหยิบมา นั่งลงนั่งลง อะไรจะไปไหนมานี่มานี่ฝึกอยู่ไม่รู้เหรอลูกต้องฝึกสิลูกตั้งใจสิ ไม่ได้นะคะเล่นกับลูกในอารมณ์ของลูกความสนุกสนานของลูก ถ้าลูกเดินหนีแสดงว่า เราสนุกไม่พอเราต้องปรับปรุงตัวเรานะคะไม่ใช่ปรับปรุงตัวลูกนะคะ ความรู้สึกภายในของเราก็ต้องอยากเล่นจริงๆสนุกจริงๆถ้าสมมุติว่าเด็กครูแหม่มจะเป็นคนที่เวลาไปไหนมาไหนเด็กจะชอบหันมามอง เพื่อนบอกว่าทำไมเด็กชอบมองแกทำไมเด็กถึงสนใจเธอนักอะไรอย่างเงี้ย ก็เรามีท่าทีที่สนุกกับเขาแต่เพื่อนไม่ได้สังเกตหรอกค่ะว่าเราทำอะไรเราอาจจะแบบ ก็แค่กระพริบตาสองสามครั้งเด็กเขาเห็นนะคะเขาก็จะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีเขาหันมามองเราเราก็ อะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออยากเล่นกับเขามีท่าทีว่าอยากเล่นกับเขาแค่นั้นก็เรียกความสนใจของเด็กได้แล้วนะคะสนใจในเด็กในสิ่งที่เขาสนใจก่อนนะคะเป็นเบื้องต้น ค่ะ ข้อห้าค่ะคอยกำกับขอบเขตให้เหมาะสมนะคะถ้า อันตรายไม่ควรเล่นก็ควรหยุดทันทีสิ่งนั้นเล่นไม่ได้อันตรายหยุดห้ามนะคะแล้วก็ไม่ทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะคะไม่ทำลายข้าวของถ้าห้ามก็คือห้ามชัดเจนไม่ลูกหยุดมานี่ค่ะ นี่คือห้ามชัดเจนนะคะแต่ว่าเราจะไม่ลูกหยุดไม่ลูกหยุดไม่ลูกหยุดแบบนี้ทั้งวันไม่ได้นะคะเด็กจะขาดการ ขาด การพัฒนาการเพราะโดนสั่งให้หยุดตลอดเวลาแล้วพอเมื่อ คุณแม่คุณพ่ออาจจะบอกลูกสั่งได้ลูกเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลังจากนั้นนะคะเขาจะโดน ป้อนข้อมูลให้สั่งหยุดให้สั่งหยุดความมั่นใจในตัวเองก็จะขาดหายไปเราจะใช้คำสั่งหยุดหรือการหยุด ที่ชัดเจนก็ต่อเมื่อหนึ่งทำร้ายผู้อื่นสองทำลายข้าวของนะคะสามอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เหมาะสมนะคะมีความเสี่ยงสูงค่ะข้อหกค่ะเล่นสมมุติโดยเพิ่มคำศัพท์ให้ตรงกับสถานการณ์และเปลี่ยนไปตามการตอบสนองของลูกนะคะเล่นสมมุติกันบางทีเด็กยังจะอ่านเล่นสมมุติไม่ได้ก็วิ่งไล่จับวิ่งกันไปวิ่งกันมา มาแล้วนะปีศาจจะมาจับแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเกมปีศาจนี่กับวิ่งไล่จับนี่เป็นอะไรที่คลาสสิกมากนะคะโยนบอลแล้วนะโยนบอลแล้วหนึ่งสองสามโยนอ่ะคำว่าโยนแล้วก็โยนแล้วก็คือโยนบอลออกไป ถามแล้วก็เล่นกลับไปกลับมาแบบนี้ ก็อาจจะย้อนถามเอาอีกไหมเอาอีกไหม ถ้าเด็กยังพูดไม่ได้ก็ อาจจะเดินมา ทำแบบนี้อ่าแสดงว่าเขาตอบสนองเราแล้วว่าเขาจะเล่นโยนอีกเอาแล้วเนอะหนึ่งสองสามโยนนะนะคะแล้วก็เล่นกลับไปกลับมาอีก เด็กถ้าเขารู้สึกสนุกสนานเขาจะเล่นได้จดจ่อต่อเนื่องมากขึ้นแล้วก็จะมองที่ตาเราสัมผัสมอง สบตานะคะ การสบตาเป็นเรื่องสำคัญนะคะในขณะเล่นสำคัญมากถ้าเราเล่นได้สนุกแล้วเขาก็จะสบตาเรามีความรู้สึกยิ้มแย้มมีความรู้สึกที่มันเต็มเปี่ยมค่ะมีแรงผลักดันอยู่ภายในนะคะแล้วก็เราก็เติมคำศัพท์เข้าไปเอาอีกไหมเอาอีกเอาอีกเอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกอ่าก็เติมไป ไม่เอาแล้วเหรอพอนะพอไปแล้วบายอ่าแกล้งกันไปค่ะแกล้งกันไปนะ ก็ให้มีอุปสรรคบ้างแต่ว่าอย่าเพิ่งมีอุปสรรคในตอนเริ่มต้นก็ช่วงแรกเล่นให้สนุกแล้วก็ค่อยเติมอุปสรรคไปทีละเล็กๆน้อยๆนะคะให้เขาได้คิดนะคะ ข้อ เจ็ดค่ะยอมรับเรื่องราวที่สื่อถึงความโกรธและก้าวร้าวในการเล่น เด็กที่มีพัฒนาการล่าช้าถ้าเขาโกรธดีค่ะคุณแม่ค่ะ ก็เราก็เข้าไป เอ่ออยู่กับเขาในสถานการณ์นั้นว่าโอ้โกรธลูกโกรธใช่ไหมอืมโกรธจริงๆเลยท่าทีเราก็ต้องโกรธโกรธนะเนี่ยโกรธนะเนี่ยเล่นแบบนี้โกรธนะฮะเอาให้ชัดเจนนะคะให้ชัดเจนที่สุดตามรู้ความรู้สึกนั้นๆถ้าเกิดมีท่าทีก้าวร้าวเออเราก็ต้องยอมรับให้ได้ว่าเออช่วงนี้เป็นการเล่นอยู่ก็บอกว่าโอ๊ยเขากระโดดเตะเราโอ้ยเราก็กระเด็นโอ้ยอะไรอย่างเงี้ย ก็เล่นอยู่นะคะถ้าเขาจะกระโดดเตะจะผิดไหมคะคุณแม่ไม่ผิดก็เล่นกันอยู่เขาเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เขาจะกระโดดเตะเขาจะมาชกเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องยอมรับให้ได้เราก็ต้องเล่นไปตามนั้นชกมานิดเดียวกระเด็นไปร้อยเมตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ over acting เขาไว้โอ้ยโดนชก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 อ่ะใส่คำศัพท์ให้น้อง เล่นชกเล่นชกไหมเล่นชกมวยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้อแปดนะคะร้องเพลงเต้นรำเข้าจังหวะกระโดดตบเด็กๆโดยมากจะชอบร้องเพลง ชอบร้องเพลงกิจกรรมเข้าจังหวะต่างๆคุณพ่อคุณแม่มักจะ inbox มาบอกว่าลูกร้องเพลงได้นะคะครูชอบร้องเพลงชอบเต้นรำอ่าถือเป็นโอกาสอันดีก็แสดงว่าน้องมีประสาทรับรู้ได้เอ่อที่หูปกติ งั้นเราก็พอเขาเริ่มร้องเพลงแล้วเราก็อาจจะมีจังหวะหนึ่งสองสามอ่ะจึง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 อะไรก็ได้ถ้าเป็ดเดินไปเดินมากาบกาบกาบอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่ากระโดดตบกระโดดขาเดียวเป็ดโดดขาเดียวเป็ดโดดสองขาอะไรก็ทำไปค่ะให้ให้มันเข้ากับเพลงให้มันเข้ากับจังหวะด้วยการที่เขาได้ใช้ ประสาทระบบประสาทรับรู้เอ็นข้อต่อและด้านต่างๆนะคะเหมือนเชื่อมเข้ามาเนาะเขาอาจจะฟังทีเดียวแล้วเขาโยกไปโยกมาแค่นี้ก็แค่หนึ่งจังหวะหนึ่งสองใช่ไหมถ้าเราจะต้องกระโดดตบให้เข้าจังหวะอีกก็เพิ่มมาอีกนะคะเป็นการเพิ่ม การใช้งาน ระบบประสาทที่ เชื่อมต่อกันได้มากขึ้นนะคะ ข้อเก้าค่ะเสริมและก็กระตุ้นพัฒนาการบริเวณกล้ามเนื้อปากนะคะทั้งหมดเลยไม่ว่าลิ้นริมฝีปากต่างๆก็เราก็สังเกตนะคะเวลาที่เราไปทำฟันนะเห็นไหมคะพอปากเรามีปัญหาน่ะเราก็จะพูดไม่ชัดก็เหมือนกันค่ะเด็กๆพัฒนาการกล้ามเนื้อ ในปากริมฝีปากต่างๆยังไม่แข็งแรงก็ต้องกระตุ้นส่วนนี้นะคะโดยการเล่นเป่าฟองสบู่เป่า เป่านกหวีดอาจจะหนวกหูไปเอาหลอดมาเป่าน้ำในแก้ว ให้ฟองขึ้นเยอะๆนะคะแล้วก็ เล่นลิ้นเล่นปากเล่นลิ้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่พาน้องเล่นได้นะคะในแต่ละวันแต่ละช่วงเพราะว่าเด็กๆชอบอยู่แล้วค่ะเล่น เล่นไปค่ะมีอะไรที่เกี่ยวกับปากกับลิ้นนี่เล่นไปเลยค่ะ นะคะเอาโยเกิร์ตทารอบปากแล้วก็ให้น้องใช้ลิ้นเลียให้หมดเลยนะคะถ้าน้องไม่ชอบทานโยเกิร์ตก็อาจจะเป็น นูเทลล่านะคะช็อกโกแลตนะคะ เอ่อให้รอบแล้วก็ให้น้องเลียให้หมดนะคะเพื่อบริหาร ลิ้นนะคะแล้วก็เป่าแขนเป่าแขนเป่าพุงนะเปลี่ยนการเปลี่ยนการเป่าระหว่างเรากับลูกนะคะเราก็ บริหารกล้ามเนื้อไปด้วยนะ อะไรแบบนี้นะคะ อะไรแบบนี้ปูดปูดปัดปาดเด็กเขาชอบมากค่ะ แล้วก็ข้อสิบนะคะพ่อแม่สามารถสอนลูกได้ในกิจวัตรประจำวันต่างๆใช่แล้วค่ะตั้งแต่ตื่นจนหลับไปนะคะมีกิจกรรมไหนที่ให้ลูกเข้าร่วมกิจกรรมได้ให้ร่วมทำเลยนะคะไม่ว่าจะรดน้ำต้นไม้ซักผ้า ช่วยหยิบผ้าลงเครื่องช่วยแช่ถุงเท้าขยี้ถุงเท้าขยี้ถุงเท้าได้นะคะได้ เซนซอรี่ในการกระตุ้น กล้ามเนื้อ มัดเล็กของมือนะคะการใช้งาน fine motor ต่างๆนะคะ บิดผ้า บิดผ้าก็ช่วยได้นะคะทำให้มือนิ้วมือแข็งแรงขึ้นเมื่อนิ้วมือแข็งแรงขึ้นเด็กก็จะใช้ในการเขียนและใช้งานได้คล่องแคล่วมากขึ้นนะคะ เด็ดผักปลูกต้นไม้ถางหญ้าถอนหญ้า กิจกรรมไหนอ่ะถูบ้านกวาดบ้านให้น้องทำให้หมดเลยค่ะไม่ ใส่รองเท้า ใส่รองเท้าเองเวลาจะไปไหนมาไหนเราก็ต้องเตรียมเวลาที่จะให้ลูก ให้ลูกทำกิจกรรมนั้นๆโดยมีเราเป็นคนคอยช่วยเหลือแล้วก็ช่วยเชียร์อยู่นะคะอู้อีกนิดนึงลูกโอ้โหลูกเก่งมากเลยเอาเอาใส่ลูกใส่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 รองเท้าเองได้ใส่หมวกเองหยิบของถือกระเป๋ามีเป้ส่วนตัวนะคะอืม ให้เขาได้ช่วยเหลือตัวเองให้มากมีงานให้ทำหลายๆอย่างมีกิจกรรมให้ลูกได้ร่วมหลายๆอย่าง ลูกก็จะเก่งขึ้นค่ะ คลิปนี้ขอสิบข้อก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวมาติดตามกันในคลิปต่อไปอีกสิบห้าข้อค่ะ
บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะสำหรับผู้ปกครองที่ต้องการเวลาพิเศษ ครูแหม่มอยู่ที่จังหวัดอุบลค่ะ ติดต่อขอเวลาได้เลยค่ะ ครูไปดูแลเด็กที่บ้านได้ สำหรับท่านที่อยู่ทางไกลนะคะ inbox เข้ามาได้เลยค่ะ ถ้าต้องการเวลาพิเศษทาง Skype Line Camera ต่างๆ ก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน